นี่มันครึ่งโลเต็มนะเช็คน้ำหนักได้ ถ้าไม่ถึงก็แม่ค้าให้ฟรี นี่เราแพ็คครึ่งโล นี่ก็เท่ากันพี่
ป้าสอนป้าสอน มานี่มานี่ เนี่ยพี่เขาจะลดให้ พี่เขาจะลดให้
พี่ไปถุงละ500มันใส่ไว้ครึ่งกิโล อันนี้ครึ่งโลเต็มค่ะเช็คน้ำหนักได้ เนี่ยทำให้2-3ถุงอะพี่
ที่นี่ที่ไหนที่นี่ที่ไหนครับ หนองมน
ตลาดหนองมน
ตลาด มื้อนี้ก็มาแวะขากลับจะมาแวะตลาดหนองมนเด้อนี่เด้อ นี่มันตลาดหนองมน ทางเลยมาทางอ่ะนะชลบุรี ตลาดหนองมนนี่สังเกตว่ารถนี่จะปาติโทท่องเที่ยว แต่นี่เขาเรียกว่าตลาดหนองมนโน่น ซื้อบอกว่าตลาดหนองมนอยู่พูนไกลๆพุ่น เอามาแวะเบิ่งว่าสิได้อย่างในมื้อนี้คิดว่าคือที่มีหนึ่งข้าวหลาม คือที่มีข้าวหลามไป ย่างไปเบิ่งดูว่ามีอย่างให้เบิ่ง มีอย่างให้เบิ่ง สวัสดีครับสวัสดีครับมีอะไรบ้างครับโอ้โหโน่นโน่นโน่น เราไม่มีตังค์ เรามีมือถืออย่างเดียว ชิมอะไรเนี่ยไอ้นี่อะไรเนี่ย
ขนมจากเขาเรียกขนมจาก
แม่เองอ๋อข้าวเหนียวดำปิ้ง ซื้อทุกร้านไม่ไหวนะไม่มีมือหิ้วนะ
หอยจ๊อปูตามป้ายเลยค่ะแม่เจริญออกรายการแฉค่ะ
นะโอ้โหนี่เนี่ยโอ้โหสวยมากเลยน่าอร่อยนะ
จ๊อปูแม่เจริญ
น่าอร่อยน่าทานมาก
จากไหมครับอร่อยๆนะครับ
โอ้โหนี่ก็โอ้โหนี่
ตลาดนัดแม่เจริญครับพี่ดูก่อนได้ครับ
ข้าวหลามแม่
ขนมจากไส้มะพร้าวอ่อนจ้า
เจริญ มะพร้าวอ่อนกะทิมาก
ห่อหมกทะเลย่างไหมครับร้านแม่เจริญนะดูก่อนได้นะครับพี่
หมกปลา
พอแล้ว
เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆก่อนดูไปเรื่อยๆครกครกครกเคล็กโอ้ยไอ้นี่มันถ้ามันถูกนะเอานะ
ไอ้เขียวอะเหรอ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆเนาะดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆ
แรง
แหล่ง
สองสามอย่างแล้ว
โอ้ย โอ้โห นี่เขาเรียกว่าอะไรจำบ๊วยอะ
บ๊วย มันมะนาวดอง
โอ้นี่
มะนาวอบแห้งมะนาวอบแห้ง
โอ้โห มะนาวออกแห้งแต่ของ
ไอ้นี่ก็จะ
อาหารเสื่อมเนาะ หอม โอ้นี่น่าทานเลย หอมดีเว้ยกลิ่น
เรื่อยๆมาเรื่อยๆเดี๋ยวกลับ เนี่ยไอ้กา souvenir แล้ว ไม่ขายไม่ขาย
ไม่ โอ้กุ้ง ไอ้กาบกุ้งกาบปู
No
โอ้ย กาบปู
มา
เอา ขาไปต้องกำขวกลับมาก็ฟากนั่น เราจะกลับแล้วนะเนี่ย <laughs> เราจะกลับแล้วนะเนี่ย
ว่าเขาย่างไปดู
เดี๋ยวเบิ่ง
แต่ละอย่าง คือปลาหวาน คือปลาหวาน อยู่ฝั่งนั้นเขาจะขายโลนึงก็มีนะ แต่ว่าอันนี้เขาจะใส่แกงเขาจะปลา 100ยังบ่ได้ทันขีด เป็น
ข้อมูล
ถ้าเป็นซื้อ
กู Google number 2 ฮะ
ข้าวหลามมันจะขึ้นชื่ออยู่นี่แซ่บแต่ว่าประเภทเนื้อทะเลนี่
อ๋อเข้าใจ ข้าวหลามโอเค เอ๊ะอันนี้ข้าวหลามอะไรเนี่ย
ข้าวหลามดั้งเดิมจากข้าวหลามยาว
อ๋อ
ถุง อันนี้ถุงละโลหรือครึ่งโล ครึ่งโล 800 900 900 1 โลพันกว่า อันในก่อนได้นะ
ตัวเป็นจะซื้อ
แกงอะไร
กุ้งเป็นจะซื้อตัวใดกุ้งหมูจะซื้อ
อยู่บ้าน
โอ้ แล้วมาแต่เวียด
เอามาได้
บ่
อันนั้น
นะคะดูก่อนได้ค่ะร้านก่อนได้นะคะ
โอ้ ปลาทู
โอ้
เค็ม ปลาทูมัน
ปลาทูมันปลาทูเค็ม
ปลาสาว
ผมบ่ได้มาขีดอยู่บ้าน
ปลา กะปิกุ้ง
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 อาจจะเห็นงามเนาะ หอยจ๊อปูค่ะเย็นตาโฟข้างในห้องแอร์ค่ะ เย็นตาโฟข้างในห้องแอร์เลยนะ ข้าวหลามชิมได้ค่ะ หิวแล้วไม่เคยหิวอ่ะ เออข้าวหลาม
อากาศเย็นดีนะวันนี้
300เดียวนะคะใช่ไหมคะไหนคะ100เดียวค่ะ มาใหม่ๆเลยค่ะพี่
อ๋อ
ทานกลับบ้านได้2 วันไม่ต้องกลัวเสียจ้ะ
คนโน้นมีตังค์ ขึ้นกับคนโน้น
100เดียว
เราไม่มีสิทธิ์ เราแค่จับมือถือเราไม่มีสิทธิ์
เป็นผู้ช่วยเราเป็นผู้ช่วย
เป็นพี่ช่วยเราไม่มีสิทธิ์ว่า เราไม่มีสิทธิ์
เป็นผู้ช่วย เออ
เอ้ย
นักช็อปนักช็อป
นี่อะไร อันนี้อะไร
อ๋อกล้วยกวน
กล้วยกวนอ๋อ มันตัวเล็กกล้วยกวนตัวเล็กๆเนี่ย
เออเออ เออแล้วไอ้เนี่ย
อันนี้มัน
อ๋อกะละแม เออเว้ยเออเว้ย
สวยดีเนาะ มันสวยงี้กินได้เหรอ
ขาย แพ็คกิ้ง
ใครกินโอ้โห
จำหน่ายแพ็คกิ้ง ที่หายากมันไม่มีกั้งดองกั้งดอง
กลางดองอ๋อ
กินกับไอ้ข้าวต้ม
ครับครับ
ยำ
อือฮึ
ซอยพริกซอย
เอ๊ะ นี่ถูกหรือแพงวะ
ไหน
นี่มารู้นะ น้อยเขารู้
เอ้ยเอ้ยก็
อ๋อ
ถ้าเทียบกับลาวมันก็
เขา อ๋อ คงจะแพงกว่ามั้ง เดี๋ยวเขารู้เดี๋ยวถาม Google number 2 เนี่ย Google number 2 มาแล้ว แม่ครัวแม่ครัว
เซเว่นเห็นขนม
แม่ครัวแม่ครัว บอกแม่ครัวบอกว่าอันนี้ต้องการนี่ต้องการเราสั่งถ้าไม่ต้องการแล้วแต่แม่ครัว
มาเด้อมาเด้อมาหลอกมาหลอก เดี๋ยวนี้นี่ขนม
สามค่ะ ข้าวหลามข้าวหลาม สามค่ะ
ข้าวหลาม
500จ้ะ
โอ้300
ไซส์ใหญ่กับจัมโบ้ มี
ใหญ่เลย
พี่อันนี้ลดให้หน่อยอะค่ะที่ไป500ถ้วน มันห่อละครึ่งโล ไอ้ที่ไป500ลดไป90อันนี้มันครึ่งโลเต็มนะเช็คน้ำหนักได้ถ้าไม่ถึงก็ไม่ค้าให้ฟรี นี่เราแพ็คครึ่งโล นี่ก็เท่ากันพี่
ป้าสอนป้าสอน มานี่มานี่ เนี่ยพี่เขาจะลดให้ พี่เขาจะลดให้
พี่ไปถุงละ500มันใส่ไปครึ่งกิโล
เหรอ
อันนี้ครึ่งโลเต็มค่ะเช็คน้ำหนักได้
เท่าไหร่
เนี่ยทำให้สองสามถุงอะพี่
ให้ 500 500ก็ได้
แห้งนะคะ
500ก็ได้
12
นี่เป็นห่อละครึ่งโล
500 บาท
2
อันนี้ลดให้500พี่90 บาทพี่ยาไม่ได้ติดแห้งนี่
35 35ดอลหลายน้อยกว่านั้น
15 ดอล
สาม
อันนี้เป็นแห้งนะคะเก็บได้เป็นเดือนนะเพราะมันตักอบแห้ง
15 ดอล
เอาเขาสิเอาไปได้ปะนี่
15 ดอล
อันนี้เก็บได้พี่เพราะมันอบแห้งพี่ลองจับของเนี่ยแห้งบอกเลยค่ะ
ได้
เอาไปนั่นเนาะหน่อยๆเนาะเอาซื้อไปเพื่อเธอมันบ่ได้เนาะ
เนี่ย กำ มันกำแล้ว อันนี้ได้
มันก็กินได้
อันนี้ของเรา
ชิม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 
อันนี้ของเราจะอบแห้งหน่อยนะคะ
อ่ะมาชิมมาก่อนเนาะช่วยกัน
มันจะอบแห้งหน่อยพี่เพราะว่ามันจะแบบเวลา
เวลานี้เราก็พิจารณาว่าจะ
นานๆถ้าเกิดว่าเปียกอ่ะมัน
<laughs>
500 แต่มันเหม็นสาบอันนี้พี่3
เหรอ
เดือน5 เดือนไม่เป็นอ่ะ
500 เหรออ่ะ500ก็เอา
นี่กำลังพิจารณาว่าจะเอาไอ้กุ้งแห้งนี่กลับบ้านหรือไม่เอา <laughs>
500 แล้วเวลาซื้อกุ้งอะไรตัวเนี้ย ไม่ได้พี่เขาลดแล้วเวลาพี่ไปที่ไหนจะซื้อกุ้งแนะนำพี่ว่าเวลาพี่ซื้อให้พี่กำอ่ะ
แต่เนี่ยพี่เขาจะลดให้ครึ่งกิโล
500
500เนี่ย ปกติจะเป็น509ไอ้590เนี่ย
กี่ถุงก็ได้
ครึ่งกิโล แต่พี่เขาจะลดให้
เอากี่ถุงดีคะ
เอาครึ่งถุงเอาถุงเดียวก็ได้
ไม่ได้พี่ได้เต็มที่1,000เพราะว่าหนูไม่ได้ขายของแพงตัวเนี้ยถ้าหนูบอกลูกค้า1,300พี่ก็ต่อ1,000
ครึ่งโลเหรอ
เช็คกี่ไม่ถึงเอาไปเลยพี่ไม่ต้องจ่าย
บอกครึ่งโล500ครึ่งโล 500
มีเช็คได้เลยพี่เช็คไหม
นั่นแหละครึ่งโล500
เช็คไหม
เท่านั้นแหละพอละ
เดี๋ยวตักให้ใหม่ได้เอากี่ถุงคะ
550เราสิลดให้ 500ถุงนั่นน่ะครึ่งโล
ตักเอามาอีก
พี่มัดยางหรือให้ถุงซีลคะ มัดยางไหมหรือว่าจะให้เป็นใส่ซีล
มันยางละมันยาง
แต่ว่าโบเอาลม
จ้ะ
ขันเจ้าจะเซี่ยวก็ได้เราจะเซี่ยวให้
โอ้เซี่ยวก็ดีเนาะ
โอ้ใส่ดูดอากาศ
โอเคโอเคเซี่ยวเลยครับเซี่ยวเลยครับเซี่ยวเลยครับ
ดูอากาศดูอากาศ
เอาอีกสองถุง
เจ้าเสือสอง
เอาเมืองสอง
งามบอก นี่ได้เป็นมักกินอ่ะ
ค่อยมักอยู่
แต่ว่าเอามาแกงไม่อย่างกับน้อยนึงนัว
เท่านั้นแหละ มัน
มัน
แพง
แซ่บอยู่ ยำยำอ่ะยำยำอ่ะลองมึงลองมึงจ้ะ
อันนี้อบแห้งพี่สามารถเอาไปเก็บได้3-4 เดือนค่ะจะเดินทางไกลได้ฮะ
อ๋ออบเอาเองเหรอ ไม่ตากแดด
ไม่ได้ตากที่นี่ใช้อบมันจะมีลูก
อ๋อ
สองถุงเอาสอง
สาบ
อืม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 
ถุงละ โอเค
เจ้าเท่าไหร่ฮะ
สองถุง
เอาสองถุงนะคะ
อ่าฮะ
2 ถุง 5
เปลี่ยน
ครึ่งกิโล
ถุงละครึ่งกิโลแม่ตัวน้อยถุงละครึ่งกิโล
แถมนิดนึงก็ไม่เป็นไรครับ
เนี่ยหนูขายบ้านจะขาย
แม่ค้าก็ใจดีเนาะ
บ้านจะขายค่ะที่ร้านจะขายของไม่แพงหนูขายจับขาประจำเยอะ
อืม เออ
ไม่ค่อยได้ขายเจ้านะพี่
อ่าฮะ
ส่วนใหญ่ที่ลูกค้าซื้อไปแล้วโทรกลับมา
นั่นน่ะปลาอะไรปลาเค็มเหรอ
ใช่
อืม
อ๋อตองแตงตองแตง
ไปซีปลาเค็มปลากุเลาค่ะ
บ่นั้นยาง
อ๋อ
ใช่นี่ปลาหอมนะพี่ ไปซี
อันนี้นี่ยางไม่ใช่
จ้าปลาปลอมอะหนูเอามาโชว์ที่บ้าน
มันเหมือนเนาะ
จะแช่ของไว้ในตู้เย็นเวลาลูกค้าเพราะว่าอย่างปลาอินทรีเนี่ยหนูไม่โชว์อะเพราะว่าปลาคุณเกรดเอตัวหนึ่งมัน600-700เอามาโชว์ไม่ได้เราก็ขายตัว300ปลาคนละเกรด
เหรอ
ส่วนใหญ่ขายขา
เจ้าซื้อสองถุงวะ
ข้าวถุงหนึ่งน้อยเอาถุงหนึ่ง
โอเค เพราะว่าเขาที่เอาเมื่อบ้านทำเนี่ย
ชอบตัวเล็กไหมพี่ ตัวเล็กก็มีนะ
ก็บ่แม่นนั่นแหละของเฮานี่แหละจำนวนบ้าน
พี่ชอบตัวเล็กไหมตัวเล็กก็มีนะตัวเล็ก900
นบ
เอาโตโตโตนี่แหละมันโอ้เสื้อก็ดีเนาะ
โอ้ใส่ดูดอากาศ
โอเคโอเคเที่ยวเลยครับเที่ยวเลยครับเที่ยวเลยครับ
นี่เนี่ยมันมักกินอ่ะ
หืม ค่อยมักอยู่
แต่ว่าน้ำแกงไม่อย่างกับน้อยนึง
เท่านั้นแหละ เจ้าต้มซุปต้มอย่างเรียบร้อยค่อยก็ให้จังซี่ล่ะ โอ้ยค่อย เจ้าฮู้จะบ่ถุงนั้นค่อยใส่ให้3-5 ปี
นั่นแหละคือกันของพ่อคือกัน มัน
แพง
แซ่บอยู่ ยำยำอ่ะยำยำอ่ะลองมึงลองมึงจ้ะ
อันนี้อบแห้งพี่สามารถเอาไปเก็บได้3-4 เดือนค่ะจะเดินทางไกลได้ฮะ
อ๋ออบเอาเองเหรอ ไม่
ไม่ได้ตากที่นี่ใช้อบมันจะมีลูก
ตากแดด อ๋อ
เอาสองถุงเอาสอง
สาบ
อืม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 
ถุงละ โอเค
เจ้าเท่าไหร่ฮะ
สองถุง
เอาสองถุงนะคะ
อ่าฮะ
2 ถุง 5
เปลี่ยน
ครึ่งกิโล
ว่าเนี่ย
ถุงละครึ่งกิโลแม่ตัวน้อยถุงละครึ่งกิโล
แถมนิดนึงก็ไม่เป็นไรครับ
เนี่ยหนูขายบ้านจะขาย
แม่ค้าก็ใจดีเนาะ
บ้านจะขายค่ะที่ร้านจะขายของไม่แพงหนูขายจับขาประจำเยอะไม่ค่อยได้ขายเจ้านะพี่
อืม เออ อ่าฮะ
ส่วนใหญ่ที่ลูกค้าซื้อไปแล้วโทรกลับมา
นั่นน่ะปลาอะไรปลาเค็มเหรอ
ใช่
อืม
อ๋อตองแตงตองแตง
ไปซีปลาเค็มปลากุเลาค่ะ
บ่นั้นยาง
อ๋อ
ใช่นี่ปลาหอมนะพี่
อันนี้นี่ยางไม่ใช่
ไปซี จ้าปลาปลอมอะหนูเอามาโชว์ที่บ้าน
มันเหมือนเนาะ
จะแช่ของไว้ในตู้เย็นเวลาลูกค้าเพราะว่าอย่างปลาอินทรีเนี่ยหนูไม่โชว์อะเพราะว่าปลาคุณเกรดเอตัวหนึ่งมัน600-700เอามาโชว์ไม่ได้เราก็ขายตัว300ปลาคนละเกรด
เหรอ
ส่วนใหญ่ขายขา
เจ้าซื้อสองถุงวะ
ข้าวถุงหนึ่งน้อยเอาถุง
โอเค เพราะว่าเขาที่เอาเมื่อบ้านนำเลย
ชอบตัวเล็กไหมพี่
บ่แม่นนั่นแหละของเขานี่แหละ
พี่ชอบตัวเล็กไหมตัวเล็กก็มีนะตัวเล็ก900
เอาโตโตนี่แหละ มันไม่ใช่
เดียวเอาตัวนี้ก็ดึงร้อยเดียวในอันแซ่บ
ไม่อยาก
มันน้อยจะได้หลาย
ก็
อันนี้มันง่ายกว่าแต่ว่ามันเป็นตัวมันใหญ่
และไอ้อันนี้นี่เจ้าสองถุงครึ่ง สองถุงไหมบอก
2 โล 1,000
เอาของเขาก่อน ปลาหมึกน้อยเลยอันใหญ่อันใหญ่จะว่าจะมาปลาหมึกเอา
ใส่ถุงรวมไปเลย
ขอเสียเปรียบของเวียดนามมันถือ
ใส่ถุงรวมใส่ถุงแยกนะ
อันรวมก็ได้
พันเดียว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เจ้าส่งประสอน500เด้อ จิวไว้
มีเป็นแบงค์ร้อยห้าใบได้ไหม
ได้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  เออ เอาสองใบพันนี่ก็ได้ <laughs> เยอะเยอะเยอะโอเคครับครับ
อันนั้นเป็นพวกขนมอาหารข้าวหลามไหมคะชิ้นละ100 บาท
ได้แล้วเนี่ย เอออุดหนุนแต่ละห้านแต่ละห้าน
แพงนะพี่
เออ
ร้อยเองเนี่ย
อ๋อ
ก็100 บาทเองพี่สี่กระบอกใหญ่ๆเนี่ย
โอเคครับ
หมากอันนั้น
สละสุนบุรี
สละ
สละสุนบุรี
จากบาท
มันรส เปรี้ยวเหรอ รสเปรี้ยวเหรอ No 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 I don't sim <laughs>
อันนั้นเป็นโล อยากได้ไอ้ ต้นหมี่เนาะ
เดินไปเรื่อยๆครับ เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆครับ มันก็คล้ายๆกันครับ ครึ่งกิโลหก โบจะกลับไปเอาอีกบ่น้อย กลับไปเอาอีกก็ได้เดี๋ยวเขาสิเอาเมื่อ
ลองอีก
ฉันกลับไปเอาอีกถุงเอาอีกถุงหนึ่ง
ได้
เพราะว่าเขาสิ
ว่ามันงาน
โอเคครับโอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับ ได้ทุกสิ่งทุกอย่างครับ ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะครับ ร่ำรวยครับ โอเคครับ ไป เรียบร้อย ได้ข้าวหลามครับ